ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วงเยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองของเราในวันนี้จะแตกต่างไปจากทุกครั้งนะครับเพราะวันนี้เราจะพาท่านไปชมสถานที่แห่งหนึ่งชื่อว่าสยามเซอร์เพนทาเรียมสยามเซอร์เพนทาเรียมเนี่ยเป็นสถานที่ซึ่งนำงูนะครับในโลกนี้ในประเทศไทยของเราเนี่ยมารวมกันไว้ที่นี่มากที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียเลยแต่ว่าไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าเขาต้องการให้เราเข้าใจว่าจริงๆงูคืออะไร แล้วงูมีประโยชน์อย่างไร แล้วงูมีโทษอย่างไร
ประโยชน์มีด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่เจองูปุ๊บตีอย่างเดียว
ไม่ใช่
คนเดี๋ยวนี้เจองูปุ๊บตีก่อนอย่างอื่นว่ากันทีหลังเล็งตีอย่างเดียวเอาให้ตายเอาให้ตายนะแต่ที่นี่ไม่ใช่เราจะไปกันที่นี่ครับสยามเซอร์เพนทาเรียมครับ
ครับผม
งูเป็นสัตว์เลื้อยคลานไม่มีเปลือกตา มีเกล็ดปกคลุมผิวหนังทั่วทั้งลำตัว ลำตัวยาว ซึ่งโดยขนาดของความยาวนั้นจะขึ้นอยู่กับชนิดของงู ว่องไวในการเคลื่อนที่ มีลิ้นสองแฉก ใช้สำหรับรับความรู้สึกทางกลิ่น สามารถมองเห็นได้ดีในที่มืด ออกล่าเหยื่อเมื่อรู้สึกหิว กินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กเป็นอาหาร ยกเว้นงูบางชนิดที่กินงูด้วยกันเอง เช่นงูจงอาง โดยทั่วไปงูจะออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัวขึ้นอยู่กับชนิดของงู งูจะลอกคราบเมื่อมันเริ่มโตขึ้น ปัจจุบันมีงูถูกค้นพบแล้วประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ชนิด แต่เป็นงูไม่มีพิษประมาณ สองพันสามร้อย ชนิด ประเทศไทยได้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อว่าสยามเซอร์เพนทาเรียม เป็นศูนย์การเรียนรู้ผ่านมุมมองชีวิตงูที่แรกและที่เดียวในเอเชีย กับอาณาจักรงูจากทั่วทุกมุมโลกกว่า ห้าสิบสาม สายพันธุ์ อย่างงูเห่าเผือก งูหลามทอง สายพันธุ์ที่ยาวและใหญ่ที่สุดในโลกอย่างอนาคอนดา มีการสาธิตวิธีการรีดพิษงูในห้องแลบ มีการแสดงระหว่างคนกับงูในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร ณ สยามเซอร์เพนทาเรียม อาณาจักรงู
นั่นคือสยามเซอร์เพนทาเรียม
ครับ
เราก็จะมองเห็นเลยว่าเขาตั้งใจทำจริงๆ
ถูกต้องครับ
แต่นี่เขาจะตั้งใจขนาดไหนอย่างไรท่านผู้ชมจะต้องไปชมไหมและจะรู้ไหมว่าเป็นอย่างไร
ครับ
เราก็เลยต้องเชิญคนซึ่งรู้เรื่องนี้มาพูดคุยกับท่านผู้ชมขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสรานนท์เจริญสุขหรือว่าคุณบีมซึ่งตัวเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าส่วนปฏิบัติการและเป็นโฆษกประจำสยามเซอร์เพนทาเรียม
ครับ โอ้โห ครับผม
ขอเชิญพบกับคุณบีมครับคุณบีมครับสวัสดีครับ คุณบีมเชิญทางด้านนี้เลยครับ
ไม่มีงูมานะฮะคุณนะ
ไม่มีครับคุณบีมไม่มีนะครับเพราะว่าคุณบีมน่ากลัวกว่างูอีกครับ
ในตัวไม่มีงูครับ
คุณบีมภาคก่อนอื่นเลยนะวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งสยามเซอร์เพนทาเรียมเนี่ยมันคืออะไร
ก็คือสยามเซอร์เพนทาเรียมนะครับเราตั้งใจจะเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องงูแบบครบวงจร
ครับ
อยากจะนำเสนอให้ทุกท่านได้รู้ว่าจริงๆแล้วงูเนี่ยครับมีประโยชน์กับเรามากมายถึงแม้เราจะเคยรู้มาก่อนว่ามันมีโทษมันมีพิษอะไรครับแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีพิษทุกชนิด
ใช่ใช่ ใช่
นะครับแล้วก็หลายชนิดมีความสวยงามมีความมีประโยชน์ต่างๆมากมายต่อทั้ง ระบบนิเวศแล้วก็ต่อวงการแพทย์ด้วย
พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราไปที่สยามเซอร์เพนทาเรียมเราจะรู้จักงู
ใช่ครับ
ในความเป็นจริงตามธรรมชาติของมันจริงๆ
ใช่ครับ
ซึ่งที่สำคัญที่สุดเลยมันต้องมีจุดเด่นทำอะไรก็ตามต้องมีจุดเด่นจุดเด่นของสยามเซอร์เพนทาเรียมเนี่ยคืออะไรครับ
ครับ เราจะแบ่งเป็นสามโซนหลักๆโซนแรกเป็น Immersive Snake Museum นะครับเราจะนำเสนอเรื่องราวชีวิตของงูในรูปแบบของ Interactive ครับ
เราเนี่ยจะให้เป็น interactive คือคนดูเนี่ยเข้าไปดูเนี่ยสอบถามทำความเข้าใจรู้เรื่องของงูได้อย่างชัดเจน
ใช่ครับ ใช่ครับ
จุดแรกนี่เรียกว่า
Immersive Snake Museum
Immersive Snake Museum จุดที่สอง
จุดที่สองเราจะนำงูจากทั่วทุกมุมโลกนะครับมากกว่าห้าสิบสายพันธุ์มาจัดแสดงในตู้จัดแสดง
อืม
เรียกว่า Snake Planet
นี่เป็น Snake Planet เรียกว่าโลกแห่งงู มีอยู่ที่นั่นเลยใช่ไหมฮะคือได้ดูกันเลยจุดที่สาม
ครับ จุดที่สามนะครับเรื่องศิลปะวัฒนธรรมไทยก็สำคัญเราก็เอาศิลปะวัฒนธรรมไทยที่เรามีความโดดเด่นนะครับแล้วเราก็เชิญงูมีชีวิตจริงๆมาเป็นนักแสดงรับเชิญ
เชิญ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 งู
ต้อง
แล้วต้องเชิญงู
คืองูนะมาแสดงละครร่วมด้วยได้ดูโชว์ด้วยแต่ในโชว์เนี่ยจะมีงูจริงๆมาเล่นด้วย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เป็นสามส่วนหลักสำคัญแต่ที่สำคัญจริงๆท่านผู้ชมที่นี่ท่านผู้ชมเชื่อไหมมีงูมากกว่าห้าสิบสายพันธุ์ทั่วโลกนะแล้วมีงูรวมกันทั้งสิ้นประมาณ
ประมาณสองร้อยตัว
สองร้อยตัว
สองร้อยตัวเลยเหรอ
จากทั่วโลกเลยนะ
ครับ
และได้เห็นเลยที่ว่ามันแตกต่างที่มันยากที่มันหาดูไม่ได้เนี่ย
มันต้องแตกต่างแหละครับ
ฮะ
คือห้าสิบสายพันธุ์สองร้อยตัวเนี่ยหนูว่า
เออ
โอ้โหเอาว่าในเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยบางแต่เรานับนับกันก็เยอะแล้วนะแต่นี่มาจากทั่วโลกนะ
เออ ทั่วโลกทั่วโลกและที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะเวลาที่ท่านไปเนี่ยก็ไปง่ายไม่ได้ยากเลยสนามบินสุวรรณภูมิไปนิดนึงแล้วก็
ใช่ครับ ทางออกที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ทางออกที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็เข้าไปตรงนั้นเลย
ใช่ครับ เข้าไปถนนหลวงแพ่งแล้วก็เลี้ยวขวาไปนิดเดียวถึงเลย
ใช่
ก่อนไปพัทยาเราก็แวะได้ดิ
แวะได้เลยครับ
ใช่
ใกล้บ้านผมเดี๋ยวผมแวะทุกวัน
เออ
ผมอยู่ใกล้สุวรรณภูมิ
เออใกล้นิดเดียวเปิดกี่โมงครับ
ครับ เราเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นครับ
เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวัน
ปิดเร็วด้วยนะงูนอน
วันนี้ก็มีตัวอย่างบางส่วนมาให้เราดูกันว่ามีใครมีความสนใจอย่างไรบ้างจะได้ไปดูกันนะฮะไปดูกันตั้งแต่ด้านโน้นคุณณวัฒน์นำไปได้เลยนะครับอ๋อไม่เอาเลยครับ
ครับ ไม่เอาสิไม่เอา
ลังท้ายนะครับพี่ณวัฒน์
เหรอครับ
มาไปอยู่ไกลๆนี่
คุณคุณณวัฒน์คุณณวัฒน์ทางนี้ครับไปอะไรอะครับ
เป็นไรแล้ว
ตัวแรกนี่คืออะไรครับ
ตัวแรกนะครับเป็นงูแส้หางม้าครับ
ครับ
เป็น งูแส้หางม้าเป็นงูพิษอ่อนนะครับของประเทศไทยเราเองฮะ
ครับ นี่
อาศัยอยู่บนต้นไม้เป็นหลักนะครับ
กินอะไรเป็นหลักครับ
อาหารการกินหลักๆของเขาจะเป็นพวกสัตว์ที่อยู่บนต้นไม้อย่างเช่นนกหรือว่าหนูที่อยู่บนต้นไม้แบบหากินตามต้นไม้รวมถึงไข่นกต่างๆด้วยกินทั้งฟอง
พูดง่ายๆกินทั้งฟองพูดง่ายๆว่าเก่งทางต้นไม้
เป็นงูพิษอ่อน
เป็นงูพิษอ่อนเพราะว่าเขาจับสัตว์เล็กเขาก็ไปทำพิษกับสัตว์ตัวเล็กๆเท่านั้นเองกับมนุษย์เนี่ยถ้ากัดก็ไม่เป็นอันตราย
มีงูพิษ ใช่ครับ ไม่เป็นอันตราย ครับ
นี่คือตัวแรกนะฮะตัวต่อมาตัวนี้น่าสนใจมากฮะตัวนี้คืองู
ครับ ตัวที่สองนะครับเป็น งูเหลือมเผือก
เป็นงูเหลือมเผือก
นะครับงูเหลือมเผือกตัวนี้ก็คือบรีดกันชาร์จยาวนานแล้วก็กลายเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็คือมีความเชื่องระดับหนึ่ง
อ่า อ่า
ครับ
แต่ระหว่างงูเหลือมกับงูหลามเนี่ยงูจริงๆที่มันดุมากๆก็คืองู
งูเหลือมจะดุกว่านะครับ
งูเหลือมดุกว่านะแต่
ใช่
โอ้ย
ว่าปัจจุบันนี้เขาบรีดเนี่ยเขาบรีดจนสามารถที่ทำให้งูเหลือมเนี่ยซึ่งเคยดุจัดๆเนี่ย
ดูหน้าดิ
ครับ
มันไม่จัดมันไม่ดุแล้วเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงได้
งูเหลือมเนี่ยเป็นงูที่จัดอยู่ในประเภทไม่มีพิษ
ไม่มีพิษครับ
ไม่มีไม่มี
หา
กัดไม่เป็นไร
กัดโดยเอ่อล่าเหยื่อโดยการกัดแล้วก็รัด
รัด
รัดฮะใช่
ครับ
อ่ามาดูตัวต่อไปตัวนี้สวยจริงๆคุณณวัฒน์
ใช่
ตัว
ไม่ไม่ไม่ตามตามสบายครับตามสบาย
ตัวนี้คุณณวัฒน์จะชอบ
ตัวนี้มี
เนี่ย
เยี่ยวเชียว
เอ่อเรื่องราวครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหนครับ
ตัวนี้นะครับเป็นงูไทย นะครับ
จริง
อยู่ทาง
จริงเหรองูไทยเหรอ
ๆเออ
ใช่ครับ
ไม่เคยเห็นเลยนะ
อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยและอาศัยอยู่ในป่าค่อนข้างมีความชื้นสูงสักหน่อยหนึ่ง
อืม
เราเรียกชื่อว่างูเขียวตุ๊กแก
นี่
อ๋อ
จริง
แต่ผิวเหมือนตุ๊กแก
งูเขียวตุ๊กแก
ๆงูเขียวตุ๊กแกมันเหมือนฮะ
ที่มีความชื้นสูง ก็จะเป็นพวกป่าพรุป่าดิบอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับป่าดิบทางภาคใต้
ป่าชื้นไง
ป่า
ครับ
ชื้นชื้น
ชื้น
ชื้นๆอ่ะ
เป็นงูเขียวที่ชื่อว่างูเขียวตุ๊กแกหากินอะไรครับ
ครับ เอ่อเป็นงูเขียวตุ๊กแกนะครับก็จะกินพวกหนูพวกนกเป็นอาหารหลักจึงจะเป็นจัดเราจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับงูเขียวหางไหม
อ่า อ่า
คือมีพิษอ่อนๆนะ
อ๋อ
อ่า
ครับ
อ่อน
ความน่าสนใจของงูเขียวตุ๊กแกเนี่ยครับก็คือว่า
อ่า
นักวิทยาศาสตร์ได้มีการศึกษาพิษงูของงูเขียวตุ๊กแกชนิดนี้
เออ อันนี้พวกคุณจะชอบ
แล้วพัฒนามาเป็นเครื่องสำอางในการทา
เออ
โบท็อกเหรอ
ทาผิวหน้าใกล้เคียงกับโบ
ใช่
ตึงเหรอ
ท็อกซ์ใช่ครับ
ใช่ติดทำให้หน้าเด้ง
ไม่เอาอะขอให้เหี่ยวต่อไป
ถ้าคุณณวัฒน์คุณณวัฒน์อยากคุณณวัฒน์อยากหน้าเด้งให้มันกัดซะหน่อย
ขอให้ ภูมิใจกับความเหี่ยวอะ
อ่า
มาเลยมามามา
อ๋อ เอาพี่ประกาศได้
เนี่ยเนี่ยข้อไปทำจริงๆนะต้องทำยาแล้วก็เป็นงูในประเทศไทยของเรานี่เองอยู่ตามป่าที่มันชื้นๆอ่ามาดูตัวต่อไปไอ้ตัวนี้น่ารักมาก
ครับ
ตัวเล็กตัวเล็กฮะ
ๆอืม
ตัวนี้นะครับชื่อว่า Western Hognose เป็นงู
อ่า
ครับ เป็นงูจากทางทวีปอเมริกาเหนือนะครับเขาจะบรีดกันจนเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วตัวนี้มีความ
อ่า
เป็นเผือกใช่ไหมฮะ
เป็นเผือกใช่ครับ
เป็นเผือก
อ่า
ตาแดงสังเกตได้
ตัวนี้เป็นเผือก
นะครับ
ตัวนี้เป็นเผือกขยับได้เด็กขยับได้
ขยับได้ไอ้ตัวนี้ใส่ถ่านกี่
อันนี้ก็
คือที่
ก้อนครับ
ใส่สองสองเอก็ไว้
เขาเรียกว่า ไม่ใช่เขาเรียก
ครับผม
hognose เพราะว่ามันมีจมูกเหมือนกับจมูกหมู
ครับผม
ใช่ครับจมูกหมูเป็นฮอก
ใช่ไหม
ผู้หญิงเขาเลี้ยงไว้เล่นๆกันที่บ้านอันนี้
ใช่ใช่ใช่ เอาไว้เลื้อยเล่นเพราะมันไม่มีพิษ
มีพิษอ่อนจริงๆแล้วมีพิษอ่อนแต่ว่าไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์
ใช่ไหม พิษอ่อนพิษอ่อน ต่อมนุษย์คือพูดง่ายๆกัดเราไม่ตายอ่ะนะแต่ถ้าคุณณวัฒน์เห็นก็ตายตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ
อ๋อครับผม ไม่เป็นไร ไม่เนี่ย
ไม่ไม่กัด
คุณนวัดเอาไปกัดให้มันน่าตื่น
ตัวนี้เนี่ยอันนี้ท่านผู้ชมในธรรมชาติจริงๆอ่ะหาก็ยากแล้วนี่มันคือ
แน่นอน
ครับตัวนี้ชื่อว่าทับสมิงคลา
นี่เคยได้ยินใช่ไหมงูทับสมิงคลาเนี่ยตัวจริงล่ะให้เห็นกันจริงๆนี่คือทับสมิงคลามันเป็นไงครับ
ว่าดุนะอย่างเงี้ย
ทับสมิงคลานี่ครับเเราจะรู้จักงูสามเหลี่ยมใช่ไหมครับทั่วไปงูทับสมิงคลาเป็นญาติใกล้ชิดกับงูสามเหลี่ยมแต่ว่างูทับสมิงคลาเนี่ยครับจะมีพิษรุนแรงกว่างูสามเหลี่ยมประมาณยี่สิบเท่า
โอ้โห
ยี่สิบเท่าเพราะฉะนั้นถ้ากัดเข้าไปขนาดงูสามเหลี่ยมกัดยังตาย
เอาแล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นทับสมิงคลากัดก็เรียบร้อยโรงเรียนจีน
นี่ล่ะ
ครับ
แน่นอน
ครับแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลเกินไปเนื่องจากว่าข้อข้อแรกเขาจะไม่เจอตามบ้านเรือนไม่เจอตามที่ชุมชนทั่วๆไป
หนึ่ง ไม่เจอ
เขาจะอยู่ตามป่าอาศัยตามป่าที่มีความสมบูรณ์ลึกๆหน่อยครับแล้วก็ข้อสองคือถึงแม้จะมีการถูกกัดเกิดขึ้นทางสถานเสาวภาของของไทยเราเองนะครับก็มีการผลิตเซรุ่มสำหรับรักษางูชนิดนี้แล้ว
อืม อืม ก็มี เซรุ่ม นี่นี่นี่ฮะตัวต่อไป
ครับ ตัวนี้นะครับชื่อว่า Green Tea Python
ไม่น่าจะใช่งูไทย
ไม่น่าจะใช่งูไทยถูกต้องครับเนื่องจากว่าเป็นงูกลุ่มงูเหลือมงูหลาม
ครับ
ที่มาจากทางแถบประเทศอินโดนีเซีย
โอ
นะครับ
อืมอินโด
้
จะเป็นงูกลุ่มที่หากินบนต้นไม้เป็นหลัก
อ่า
แสดงว่าเขาไม่มีพิษ
ตัวเขา ไม่มีพิษครับ
ไม่มีพิษ
แล้วก็ตัวจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้สักเท่าไหร่หนึ่ง
นี่มาจากอินโดนีเซียแต่ที่เหมือนกันอย่างไม่น่าเชื่อคล้ายกันมากเลยคือตัวนี้ครับ
ใช่ครับ ตัวนี้นะครับเอ่อ
มันชื่อ
Emerald Tree Boa
นี่
ตัวนี้เจอทางอเมริกาใต้
อเมริกาใต้เลย
นะครับถ้านึกถึงลูกโลกจริงๆเขาจะอยู่คนละซีกโลกกันเลย
ใช่
แล้วก็ถ้าสังเกตภายนอกนะครับสีเขียวเหมือนกัน
อืม
หากินบนต้นไม้เหมือนกัน
อ่า
ถ้าเกาะจริงๆแล้วเขาจะคล้ายๆกัน
อ่า
นะแต่ว่างู green tree python เนี่ยครับจะออกลูกเป็นไข่
ไอ้นี่ออกลูกเป็นไข่ไอ้นี่ออกลูกเป็น
เป็นตัว
เป็นตัวเออเห็นไหมเวลาที่มันอยู่คนละซีกโลกมัน
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็วิวัฒนาการไม่เหมือนกัน
เป็นตัว
ใช่แต่ว่าด้วยสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกันเขาวิวัฒนาการเข้าหากันเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนั้นๆใช่ครับ
เออไม่น่าเชื่อ บนพื้นที่นั้นๆนี่เห็นไหมมาดูอีกตัวหนึ่งมาดูอีกตัวหนึ่ง้
โอ ย
มาดูอีกตัวตัวนี้
แถวนี้ไม่ไหวแล้วมั้ง
ตัวนี้คุณจะชอบมาก
แถว
ครับผม
เขาเรียกว่า
นี้ดุทุกตัว
corn snake
ใช่ครับ
เหรอ
แปลว่างูข้าวโพดเพราะว่ามันพบได้ตามไร่ข้าวโพดใช่ครับ
ข้าวโพด โอ้โห
แล้วเมืองไทยไม่เจอนะ
อ๋อโอ
ข้าวโพดที่ไหน
มันอยู่ที่
เค
ที่ทวีปอเมริกาครับ
อเมริกามันอยู่ที่ทวีปอเมริกา
ก็งูชนิดนี้นะครับก็
ก็เป็นสัตว์
เป็นสัตว์เลี้ยงแล้ว
สัตว์เลี้ยง
เหรอ
ถ้าสังเกตว่าสีของเขาจะเป็นสีออกแดงแดงเข้มสักหน่อยแต่ว่างูธรรมชาติ
ฮะ
มี
เออ
จะเป็นสีออกน้ำตาลเป็น
พิษไหม
น้ำตา
งูไม่มีพิษเลยครับ
ไม่มีพิษ
พิษเลย
แล้วก็เลี้ยง
จะเล่นไหมตัวนี้
แล้วก็
ไม่เล่นครับ
เล่นได้ไม่เล่น
ไม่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 เอา
ไม่เอานะโอเค
นี่เรามาไกลนะ
ครับ
นี่อันนี้ตัวจริงเลยที่เมื่อ
เรายืนระยะ
ครับ
กี้พูดถึง
ครับ
อย่าง
สามเหลี่ยม
นี่งูสามเหลี่ยม
ใช่ครับ
อ๋อเออ
งูสามเหลี่ยมนะครับ
นี่
ก็ เป็นงูพิษของไทยชนิดหนึ่งหากินตามใกล้แหล่งน้ำที่เราพบกันบ่อยๆจุดเด่นของมันอยู่ที่ปลายหางปลายหางเขาจะมีลักษณะกุดทู่
อ๋อ เออ อืม นี่ อ่า
ไม่ใช่หางขาดนะครับ
ใช่มันทู่
ฮะ
ลักษณะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วตั้งแต่เกิดนะครับ
ทู่ มันทู่เองอ่า
ก็
ไอเนี้ยมีพิษ
มีพิษ
ไอเนี้ยกัดตาย
กัดตาย
นี่กัดตาย
แน่นอนฮะ
ครับ
กัดตาย
แน่นอน
แล้วมานี่ตัวสุดท้าย
เนี่ยน่ากลัวมากเลยครับ
ตัวนี้คือตัวเด็ดเลย
ครับ
มันคือ
งูเห่าเผือก
งูเห่าแต่เป็นงูเห่าเผือก
ครับ
นะหายากมากนะในธรรมชาติ
หายากมากในธรรมชาติเนื่องจากหนึ่งคือความความเป็นงูเห่าเผือกของเขาคือการผิดปกติของเม็ดสี
อ่า อ่า
นะครับในธรรมชาติแล้วถ้าเกิดกรณีนี้ขึ้นเนี่ยจะทำให้เขาตายง่ายคือหนึ่งอ่อนแอสองคือหลบศัตรูผู้ล่าไม่ได้ตั้งแต่เล็กๆก็จะถูกหนูถูก
อ่า ใช่
นกล่าเหยื่อต่างๆกินเป็นอาหาร
กินไป
เจอง่ายเป็นอาหารได้ง่าย
เออ เห็นไหมอย่านึกว่างูล่าอย่างเดียวงูก็โดนล่า
ครับ
โดนได้เหมือน
โดนล่าด้วยเหมือนกัน
ด้วยนะครับนี่ขนาดเราให้ดูกันเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนจิ๊บจ้อยเรามีที่นั่นถึงสองร้อยกว่าตัวนะ
กันฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสองร้อยกว่าตัวของเราเนี่ยเราดูกันได้อย่างสบายๆเลยที่สยามเซอร์เพนทาเรียมนะครับค่าผ่านประตูมันเท่าไหร่
ครับ ค่าเข้านะครับสำหรับคนไทยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทสำหรับเด็กหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อ่า แล้วเวลาที่ไปดูที่นั่นจริงๆเวลาที่ท่านมีข้อข้องใจอะไรก็จะมีวิทยากร
ใช่ครับมี
เล่าคอยบอกให้ฟัง
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เป็นความตั้งใจทำงานแบบนี้จริงๆนะมันแตกต่างจริงไม่ใช่ว่าดูๆแล้วก็เอาอย่างอยากจะไปซื้องูอยากชอบใจเขาไม่ได้มีขายนะฮะเขาโชว์จริงๆให้เห็นเป็นการศึกษาเป็น edutainment เป็น edutainment เป็นอย่างนั้น
บันเทิงด้วยได้ความรู้
อ่ะงั้นเรามาบันเทิงหน่อยไหม
ไม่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 
ดีครับ ไม่ไม่มีมีเขามีมา
เขามีเขาจะมีโชว์โอ้
เขามี คุณจะกลัวอะไรผมก็กลัวคุณก็
จะไม่ไม่ไม่
เออนะ
อย่ามากลัวใส่ผมสิ
งั้นเรามาดูโชว์กันเลยครับ
ช่วง Amazing ต่างแดนครับ คุณณวัฒน์เดินทางไปประเทศญี่ปุ่นครับ ไปเมืองอิวาเตะ ไปทำไมครับ แต่ไปแล้วสวยมากคุณผู้ชม หิมะปกคลุมอยู่บนยอดใบไม้ สีขาวโพลนไปหมด แล้วอาหารอร่อยมากนำมาฝากด้วยครับ
ดูรายการเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe Today Show ด้วยนะครับ